อันนี้เมื่อวันที่หนึ่งเดือนสี่
ครับ
ที่หนึ่งเดือนสี่
ตัวนี้สิบ
ก็มีหลักหลักสิบหลักหน่วย
หน่วยครับ ครับ
วันนั้นก็จะมีตัว
ตัวนี้ก็เจ็ด
เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ดแปดเก้านะครับ
อืม
ตัวนี้เป็นสูตรบน
ครับสูตรบน
สูตรบนอย่างเดียวนะ
งวดที่จะออกคือสิบหก สี่ หกสี่นะครับ
หกสี่นะครับก็จะมีตัว
หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ด
อืม
ห้าหกนะครับ
อืม
คือตัวนี้นะครับ
อืม
แปด
ก็จะวงกลมให้ดูว่าจะมีแปดเจ็ดก็จะมีแปดเจ็ดนี่นะครับบนนะครับ
เจ็ด นะครับ อืม ครับ
อ่าแล้วก็มาดูงวดต่อไป
นี่ครับ
<coughs> ดูงวดต่อไป
ก็มา หลักสิบ หน่วยนะครับ
หน่วยหลักสิบ
ครับ
หลักสิบหน่วย
ห้าหก
หลักสิบ
เจ็ด แปดเก้าครับ
แปดเก้า
หลักหน่วยก็หนึ่งสองสามสี่
หลักหน่วยก็หนึ่งสองสาม สี่
ห้า
ห้าอ้าวแล้วเราก็มาดูประจำงวดประจำวันที่
นะครับ ห้า ศูนย์ หนึ่งสองเจ็ด
วันที่หนึ่งใช่ไหมวันที่หนึ่ง
สอง
วันที่สองวันที่สองเดือนห้านะครับที่สองเดือนห้าก็จะมีห้า
หนึ่งแปดครับ ครับสองเดือนห้า
นี่
หกสี่
นี่นะครับอ่ามาดูกันเลย
ตัวนี้ออกเจ็ดสองครับ
เจ็ดสอง นะก็มาเจ็ดสองนะก็มาเจ็ดสองนะ
ครับ
อ่านะครับนี่ก็จะมาประมาณเนี้ยเจ็ดสอง
ครับ
อ่ามาดูกันต่อไปงวดประจำวันที่ สิบหก
ครับ
เดือนห้า
สิบหก
สิบหก
ครับ ห้าหกสี่ นะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้จะยืดลงมาหน่อยนะครับเป็นสิบ หน่วย
หน่วย
นะครับ
อ่าก็จะมีเลข
ครับ เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์ หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม
นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็น แปด
แปด
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่งสอง
สอง
เลข
แต่งวดนี้จะผิดนะครับงวดนี้มันจะออกมาเป็น
เป็นตัวกลับใช่ไหม
ตกกลับไม่ใช่อืม
ถ้าจำไม่ผิดตัวตัวเนี้ยที่เป็นตัวกลับที่เรามากัน
เป็นสี่หนึ่ง
แต่มันก็ออกแต่ว่ามันต้องเป็นแต่มันเป็นตัวกลับกัน
แม่นบ่ อ๋อมัน
ใช่ไหม
หกแปด สี่เจ็ด ห้าเจ็ดเก้า หนึ่งสี่ตอนนี้มันหลุดเลยนะครับ
หลุดไปเลย
หลุดเลย
อ่า
อ๋อนี่หลุด
อ๋อ มีแต่เก้าแปด
มีแต่เก้ากับแปด
อ่าเก้า
มีเก้าตัวเดียว
มีแต่หลักเก้าครับเก้าเก้าออกอืมหลุดครับ
กับเก้าหลุด หลุดไป
ถือว่าหลุดไปงวดหนึ่งเนาะ
ครับอืม ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้าอืม
เก้า
หก เจ็ด
เจ็ด
หลักสิบ หลักหน่วยครับ
หลักหน่วย
แปดเก้าศูนย์
คืองวดนี้ก็
แปดเก้าศูนย์
อืม
คืองวดปัจจุบันนี้งวดวันที่หนึ่ง
ครับ
งวด
มิถุนา
ครับ หนึ่งมิถุนา
ครับ ครับ
สูตรนี้จะไม่หลุดเกินหนึ่งงวดนะครับ
อืมสูตรนี้
อ่า
มีว่าไม่หลุดเกินหนึ่งงวด
ครับ เพราะว่าตามสถิติมันก็มามันก็มีบ้างครับสูตรธรรมชาติ
อืม
เดินมาก็มีบ้างผิดบ้างแต่ว่าพอผิดแล้วปุ๊บมันจะเข้ามาทันที
อืม
นะครับ
อืม
งวดนี้ผมกล้าการันตีว่าบนยังไงก็ต้องมา
อืม
อย่างแน่นอน
ครับ
นะครับ อย่างนั้นก็จับคู่เลยครับยี่สิบห้าตัวก็มี
ยี่สิบห้าตัว
ครับห้าหก
มาดูยี่สิบห้าตัวมีตัวไหนบ้างกำลังจับคู่ให้กับท่านผู้ชมเลย
ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์
อืม
หกหกหกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์
อืม
เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
อืม
แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ นะครับ เก้าหก เก้าเจ็ด
เก้าแปด
เก้าแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้า เก้าศูนย์นะนะครับก็มาเนี่ยยี่สิบห้าตัวมีดังนี้แหละเนี่ย
นะครับ ครับ อืม
มีใครชอบหลักไหนก็มาจับหลักนั้น
ครับ
นะครับใครชอบหลักไหนก็จะมาจับหลักนั้นนะครับไม่ว่าจะตั้งแต่ถ้าสมมุติว่าชอบหลักห้า เน้นห้าเน้นห้าก็วิ่งห้าไปทางนี้นะครับห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นะครับถ้าชอบเลขหกก็หกหกหก
ครับ
หกเจ็ดหกแปดหกเก้า
ครับ
นะครับหกศูนย์นะใครชอบเลขเจ็ดหลักเจ็ดก็ไล่ไปหลักแปดไล่ไปหลักเก้าไล่ไปแต่ถ้าใครชอบชอบข้างหลังหลักเจ็ดนี้ก็เอาเอาหลังหลักเจ็ดเนาะอันนี้หลังหลักอันนี้หน้าหลักเจ็ดอันนี้หลังหลักเจ็ดนะครับอันนี้หลังหลักหกนะครับนี่หลังหลักแปดนะครับก็เลือกเอาว่าถ้าคุณชอบ
ครับ
หลักไหนหลักหน้าหลักหลังแล้วแต่แต่ถ้าคุณชอบทั้งยี่สิบห้าตัวก็เลือกยี่สิบห้าตัวแต่อันเนี้ยอาจารย์แก้วจะตัดให้เลย
ครับ ครับ
ขอเก้าตัวเก้าเซียนตัวว่าชอบตัวไหนวงวงเน้นๆให้หน่อยสิเอาเน้นๆให้หน่อยสิ พี่สมุดอยากได้แล้ว เพราะว่าคันไม้คันมือจะไปซื้อลอตเตอรี่นะ
อยากไปซื้อลอตเตอรี่แล้วได้เขาจะอั้นก่อน
อ่า
อ่าเน้นเน้น เก้าตัวเก้าเซียนนะอ่าเน้นเก้าเซียนให้กับท่านผู้ชมให้กับ
เก้า ครับ
เอฟ ซี เราเลยนะครับ
ครับ
วันนี้เน้นเน้น
ชอบหลักหกหลักห้า นะครับ
<coughs> ชอบหลักหกหลักห้า
อืม ครับ
อืม
ครับ ตัวสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
อาจารย์แก้วก็เน้นให้นะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยมันเน้นตัวไหนเนี่ยเนี่ยให้ดู
ครับ
นี่ตามนี้
ครับ สามสี่ห้าหก เจ็ด
อืม นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดพอดีครับแปดตัว
แปดแปดตัว ขาดอีกตัวน่ะ
เก้า
เก้าตัวขาดตัว
เจ็ดตัวหนึ่ง
อ่าขาดอีกตัว
หนึ่งครับ
อ่ะตัวตัวที่เด็ด
หนึ่งเก้าตัวเก้า
ครับ
เลยตัวนี้ตัว
ตัวเก้า
เอา
ที่เด็ดเลย
ตัว
อืม
เก้าเซียนจะออกไงจะออกแปดเซียนไม่ได้ต้องออกเก้าเซียนนะ
อืม เก้าเซียนนะครับ
อืม
ผมขอเลือกตัวนี้กันแล้วกัน
อ่าขอเลือกนะอันนี้ขอเลือกเลือกคัดจากยี่สิบห้าตัวขอเลือกมานะขอเลือกมานะ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าชอบตัวอื่นก็เอาตัวอื่นกันใครชอบใครบางทีก็แนวทางคนอื่นอาจจะมีชอบหลักหนึ่งก็ไปหยิบหลักหนึ่งบางคนไปชอบหลักแปดก็ไปหยิบหลักแปดแล้วแต่นะครับความชื่นชอบของแต่ละคนเนาะ
อืมชอบหลักอืม ครับ มันก็นี่อ้าวให้ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
อ่าอาจารย์แก้วให้ตัวนี้
นะครับ
หกเจ็ด นะครับหกเจ็ดนะ อันนี้
เอาตัวนี้
บนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียว
อืม
ได้มาแล้ว
สูตรเหล่านี้
เก้าตัว
สูตรเหล่านี้อาจารย์แก้ว มันมันพลาดมางวดหนึ่งอะงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงอะผมอยากอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงมันส่วนมากมันจะพลาดบ่อยไหม
ครับ สูตรธรรมชาติมันก็มีครับมันจะวิ่งมันจะเดิน เดินอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดงวดมันก็จะมาหลุดบางทีหรือสิบงวดสิบห้างวดนี้มันก็ต้องมาหลุดเพราะมันเดินมายาวแล้วครับมันพอมันหลุดปุ๊บเนี่ย ปุ๊บมันจะไม่หลุดซ้ำอีกครับ
มันเคยหลุดถึงสองครั้งไหม
ไม่ไม่ไม่ครับในสูตรนี้ไม่มีหลุดถึงสองครับ
มัน มันไม่เคยหลุดถึงสองครั้งเลยอ๋อก็ต้องมาติดตามดูแต่ว่าบางทีมันก็เกาะอยู่ในยี่ยี่สิบห้าตัวเนี่ย
ครับ ผมนึกอืม ยี่สิบห้าตัวนี้มาแน่อยู่ครับผมว่านะแต่ว่า
เนี่ย
งวดนี้อาจารย์แก้วมั่นใจ
อืม ครับ
ก็มาแน่
ครับ
ก็คิดว่ามาคิดว่ามาแน่
ครับ
แต่จะแน่หรือไม่แน่ก็ต้องดู
ยี่สิบห้าตัวนี่ไม่หลุด
ต้องดู
ผมว่านะไม่น่าจะหลุด
อืม อืมยี่สิบห้าตัวนี้คิดว่าไม่หลุดเลยอยู่ในกรอบเน้นๆอยู่ในกรอบนี้
อยู่ในกรอบนี่นะครับอืม
แต่ไอ้ที่เราวงวงให้คัดเก้าตัวเนี่ยเราคัดออกมาเก้าตัว
แต่คัดออกมาก็มีห้าอืมแปด ห้าเก้า
แปดห้า ห้าแปดห้าเก้า
อืม อืม
หกแปด
เอาเป็นหกแปด
อืม แล้วก็หกเก้า
หกเก้า
อ่า แล้วก็จะมีเจ็ดหก
แปด
แปดศูนย์
หก
อ่ามีแปดหก
เก้าหก นะครับ เก้าแปด
เก้าแปด
แปดศูนย์นะ
แปดศูนย์ อ่า แล้วตัวนี้ไว้ทำไมอ่ะไว้เขียนข้างหน้าตรงนี้มั้ย
อืมอืม ครับ
อืม อ่าแล้วอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ตัวนี้ผมอาจจะ อืมนั่นหลักเจ็ดเหมือนเดิมมั้งนี่
อืมก็อันนี้เรายังไม่ใส่นะอันนี้มันได้แปดไงอันนี้แปดตัวแล้ว
อืม ครับ ครับแปดตัว
อ่า อาจารย์แก้วก็
งั้นขอเป็นเลือกเป็นหลักหกกันแล้วกันได้ไหมอันนี้เออเอา
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหกไม่เอาเจ็ด
เออเป็นหกเจ็ด
เป็นหกเจ็ดแต่ตอนแรกบอกว่าเจ็ดหก
นะ เออ
ตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นหกเจ็ดอ่ะ
อ่าอ่าหกเจ็ดเพราะว่าอืม
ก็ลองดูนับเก้าเซียนเก้าตัวเนี้ยหกเจ็ดเป็นไงหน้ามาไหม
มันตัวเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราเออตัวกลับกันอืม
ตัวกลับอ่าตัวกลับ แต่ผมก็ชื่นชอบนะ
เออ
ผมก็ชื่นชอบในตัว อ่า
เพราะว่าเราที่ทำคลิปเด่นมันได้มาหกกับห้าไง
อืม
ถ้าบางคนเอาคลิปเด่นไปตัดก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวแค่นี้แหละ
อืม ครับ ครับ
สิบสิบสามตัว
อ่ะ
ใช่ไหมที่ตัดถ้าเอาตัวนั้นมาตัดได้ก็จะเหลือสิบสามตัว
โอเค อ่ะเป็นไงบ้าง
สูตรเก้าเซียนนะครับ
ครับผม
ตัดออกมาแล้วเก้าตัวนะครับ สูตรนี้ งวดที่แล้วพลาดไปนะครับงวดก่อนไม่พลาด
อ่า
แต่ว่างวดนี้พลาดแต่สูตรมันก็ เป็นธรรมดานะครับว่า มันก็มีเดินมาตลอดแล้วก็มันก็ต้องมีหลุดบ้างนะครับ
อืม
แต่ว่ามันจะไม่หลุดซ้ำสองนะครับตัวนี้
อืม แต่ถือเห็นเห็นบอกว่าพลาดงวดที่แล้วแต่ว่าก็บอกถูกเนี่ย
ครับ ครับ
<laughs> ก็บอกเป็นเน้นถูก
ครับถูกแต่ชอบชอบจริงๆชอบเก้าจริงๆเลยครับชอบงวดที่แล้วชอบเก้ามากชอบเก้าเจ็ดมากเลย
เน้นตัวถูก ครับ แต่งว อืม
งวดที่แล้วนะครับ
งวดนี้ก็
อืม
ก็มันมาชอบตัวนี้เก้าตัวนี้ก็มาชอบตามนี้นะครับใครที่ชื่นชอบหรือใครที่เห็นแล้วก็ชอบก็ลองเอาไปพิจารณากันดูเนาะอาจารย์แก้วเนาะ
อืม ครับ ครับ ครับผม
ก็อยากให้อาจารย์แก้วฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับนะมิตรรักแฟนเพลง
ครับ
ไปไหม
นะ
<laughs>
นะเป็นยังไงบ้าง
ได้
ขึ้น
นะครับ
ครับอืม
ผมมันขึ้นมา
แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับช่องอ่า
พีมิว
พีมิวสุรินทร์
ก็
พีมิว
ทั้งสองช่องนะครับ
นะครับทั้งสองช่อง
ทั้งสองช่องทั้งพีนิว
อ่า
ขึ้นบ่
อ่าและ
ติดตามดูครับเดี๋ยวก็เลขน้อยชุดก็จะได้ตัดลงอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับจะได้ใส่หลักร้อยให้
อืม
นะครับเสร็จนี้ก็จะใส่หลักร้อยแล้วก็ตัดให้เหลือน้อยตัวลง
ครับ
เอาหลักร้อยเข้ามาใส่นะครับให้น้อยตัวลงนะครับ
อืม ครับผม
ตัวนี้ให้เป็นพื้นฐานไว้ก่อนว่ายี่สิบห้าตัวแล้วก็เหลืออยู่เก้าตัวนี่ให้ไปซื้อลอตเตอรี่
อืม อืม
อ่า นะครับ
ครับ
เลขท้ายลอตเตอรี่ไว้นะครับ
อืม
เดี๋ยวกลัวจะเอ้นี่ ช้าลอตเตอรี่เดี๋ยวก็ แพง
<laughs> ก็หาซื้อไว้ถ้าชอบก็ซื้อตามถ้าไม่ชอบก็ดูไว้ไปก็เป็นแนวทางกันนะหลายคนก็
<laughs> ใช่ ซื้อตามอืม อืม ครับผม
ถามจังว่าอุ้ยให้เลขเยอะ ก็เขาบอกว่าเลขยี่สิบห้าตัวไม่ต้องกลับนะเน้นยี่สิบห้าตัวไม่ต้องกลับแต่ว่าถ้า
ครับ
อ่าอยากกลับก็ตามใจคุณ
ครับ
นะครับก็ตามใจคุณนะแล้วก็ก็คัดออกมาด้วยเนาะนะครับวันนี้
เดี๋ยวเราก็จะมีเลขตัว อ่าคัดเด็ดๆนะครับหลังจากเนี่ย
อืม หลังจากนี้
หลังจากคลิปนี้นะครับ ก็นู่นแหละใกล้ใกล้ก่อนหวยออกสักวันสองวันสามวันประมาณนั่นแหละ
อืมครับผมก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงว่ามาวันไหนกันนะครับ
ครับอืมใช่
ก็
ครับ
ฝากติดตามชมแล้วกันนะครับทั้งสองช่องไม่ว่าจะคนสุรินทร์ทีวี
ครับ
หรือว่า อ่าผมนะครับ พี New Thailand นะครับสุรินทร์ไทยแลนด์นะครับก็ อ่าได้ขอบคุณทั้งสองทั้งอาจารย์นะครับที่เปิดสูตรเปิดตำราให้กับเราได้มาศึกษาได้มาค้นหาตัวเลขถึงที่นี่นะครับ
ครับ
อาจจะเดินทางมายากลำบาก แต่เราก็เพื่อ เอฟ ซี เพื่อแฟนคลับ เพื่อมิตรรักแฟนเพลงนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ ที่มอบพวงมาลัยให้
ครับอืมน่ารักได้มีได้มีโอกาสถูกแน่วันนี้งวดนี้
อ่ะงวดนี้
งวดนี้มีโอกาสถูกแน่
มีโอกาสแน่ๆ
อืม
อาจารย์แก้วว่ามีโอกาสถูกกันแน่ๆ
อืม
เพราะงวดที่แล้วก็มีโอกาสและก็ถูกกันหลายคนไปแล้ว
ครับ
งวดนี้ก็มามีโอกาสกันอีกรอบ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณอาจารย์แก้วมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ดูหน่อยนิดนึง
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ